สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้มาดูดวงชะตาราศีโดยรวมทั้ง 12 ราศีในวันที่ 13 กันยายน 2568 ครับผม ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ภาพรวม ชีวิตในช่วงนี้เหมือนกับรถที่กำลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอยู่ตลอดเวลาความท้าทายจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้คุณต้องใช้สติและไหวพริบอย่างมากในการรับมืออาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การงาน โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่แต่ก็มาพร้อมกับความกดดันที่เพิ่มขึ้นเช่นกันหากคุณกำลังหางานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานแบบกระทันหัน การเงิน รายได้เข้ามาไวมากเรียกว่าหาเงินเก่งแต่เงินก็ออกไวกว่าหามาเท่าไหร่ก็เหมือนจะอยู่ไม่นานมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินเพื่อเรื่องที่ไม่คาดคิดหรือจ่ายเพื่อการท่องเที่ยวและสังสรรค์การวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณไม่ติดขัด ความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆแต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไรเรียกว่ามาเร็วไปเร็วอาจจะแค่คุยกันแล้วก็เงียบหายไปคนมีคู่อาจมีปากเสียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ง่ายเพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมลดทิฐิควรหันหน้าคุยกันด้วยเหตุผลและใจเย็นใจเย็นให้มากขึ้น สุขภาพระวังอาการปวดหัวไมเกรนหรือความเครียดสะสมจากการคิดมากและทำงานหนักควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ภาพรวมชีวิตค่อนข้างจะนิ่งและมั่นคงแต่ก็มีความวุ่นวายเล็กๆจากคนรอบข้างให้ต้องจัดการคุณอาจรู้สึกว่าต้องช่วยเหลือหรือจัดการเรื่องราวของคนอื่นมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง การงานการทำงานร่วมกับคนอื่นอาจมีปัญหาติดขัดบ้างไม่ว่าจะเป็นการประสานงานที่ไม่ราบรื่นหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดต้องใช้ความอดทนและไหวพริบในการเจรจาอย่างมากจึงจะผ่านพ้นไปได้แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องทำคนเดียวจะสำเร็จได้ดีกว่า การเงิน รายจ่ายเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวมีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ในบ้านหรือมีรายจ่ายเพื่อดูแลคนในครอบครัวทำให้รู้สึกว่าเงินทองไม่ค่อยคล่องมือเท่าที่ควร ความรัก คนโสดอาจได้เจอคนที่มีไลฟ์สไตล์แตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันและกันเยอะหน่อยคนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี แต่ต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเพราะภาระหน้าที่ที่เข้ามาอาจทำให้คุณไม่มีเวลาให้กัน สุขภาพ ระวังเรื่องของมีคมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่นหกล้มสะดุดหรือได้รับบาดเจ็บจากเครื่องมือช่าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ภาพรวม เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และเติบโตชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องราวใหม่ๆ ให้คุณได้ค้นหาตัวเองการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ การงาน โปรเจกต์ที่เคยติดขัดเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอุปสรรคต่างๆ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่คุณพอใจ การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานราบรื่นดี และคุณอาจได้รับคำชมเชยจากผู้ใหญ่ การเงิน รายรับยังคงดีอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาตลอด ทำให้เงินในกระเป๋าไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไรนัก ควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดี และลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่น่าสนใจจากการเข้าสังคม หรือการไปทำกิจกรรมต่างๆ คนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี และเข้าใจกันมากขึ้น มีเรื่องให้ต้องพูดคุยและปรึกษากันอยู่ตลอดเวลา สุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ภาพรวม เป็นช่วงเวลาที่อาจต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวังเล็กน้อยหรือเรื่องราวที่ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังคุณอาจรู้สึกท้อแท้หรือหงุดหงิดได้ง่ายๆ การงาน โปรเจกต์ที่ตั้งใจไว้อาจไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรือมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจเป็นพิเศษ การเจรจาตกลงกับลูกค้าอาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควร การเงิน มีปัญหาด้านการเงินที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนรายรับไม่พอรายจ่าย และอาจมีหนี้สินเพิ่มขึ้นหากมีการวางแผนที่จะลงทุนในช่วงนี้ควรชะลอไว้ก่อน ความรัก คนโสดอาจรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่อยากเปิดใจรับใครใหม่ๆ คนมีคู่ควรระวังเรื่องการผิดนัด หรือการเข้าใจผิดที่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน อาจทำให้บรรยากาศเสียได้ง่ายๆ สุขภาพ มีเกณฑ์พักผ่อนไม่เพียงพออาจรู้สึกอ่อนเพลียและอ่อนไหวทางอารมณ์ได้ง่าย สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ภาพรวม ชีวิตกำลังจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่การตัดสินใจของคุณในตอนนี้จะส่งผลต่ออนาคตอย่างมากเป็นช่วงที่ต้องใช้ความกล้าหาญในการเดินหน้าและมั่นใจในตัวเอง การงาน มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ที่ท้าทายความสามารถหรือต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะอยู่หรือไปจากงานที่ทำอยู่ซึ่งการตัดสินใจนั้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในระยะยาว การเงิน รายได้เข้ามาหลายทางอาจมีโชคลาภที่ไม่คาดฝันหรือได้รับเงินจากงานพิเศษแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องลงทุนเพื่ออนาคตทำให้เงินเก็บไม่ค่อยเหลือเท่าไรนัก ความรักคนโสดมีคนเข้ามาเยอะแต่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนคนมีคู่ควรใจเย็นและรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายให้มากขึ้นเพราะอาจมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ สุขภาพระวังเรื่องความเครียดสะสมจากการทำงานหนักและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ภาพรวมเป็นช่วงที่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลาแต่ความรอบคอบและละเอียดของคุณจะช่วยให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี การงานการทำงานเป็นทีมอาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อยต้องใช้ความอดทนและไหวพริบในการจัดการให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้การประสานงานกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายอาจต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น การเงิน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หรือได้รับโชคลาภที่ไม่คาดฝันแต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่เกินตัวควรบริหารจัดการเงินให้ดี ความรักคนโสดอาจได้เจอคนที่ถูกใจจากการทำงานหรือกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์ยังคงดีอยู่แต่ควรหาเวลาไปเที่ยวเพื่อเติมความหวานให้กันมากขึ้น สุขภาพระวังเรื่องการใช้สายตามากเกินไปจากการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานอาจมีอาการปวดศีรษะหรือปวดเมื่อยตามร่างกาย สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ภาพรวม ชีวิตช่วงนี้มีความสมดุลและลงตัวมากขึ้นทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุข การงาน งานที่ทำอยู่มีความมั่นคงและมีโอกาสได้แสดงความสามารถให้คนอื่นเห็นคุณอาจได้รับคำชมเชยจากผู้ใหญ่หรือมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่สำคัญมากขึ้น การเงิน รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องและคุณสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีทำให้มีเงินเก็บมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางท่องเที่ยวหรือจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นมีเรื่องที่ต้องพูดคุยและวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพกายและใจอยู่ในเกณฑ์ดีมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ภาพรวม ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นพิเศษอาจมีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือคนรัก การงาน งานที่ทำอาจมีอุปสรรคเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการแก้ไขปัญหาควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด การเงิน รายได้เข้ามาดีแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัว ความรักคนโสดอาจยังไม่เจอคนที่ถูกใจแต่ถ้ามีคนคุยอยู่ต้องระวังเรื่องการหึงหวงและเข้าใจผิดคนมีคู่ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่แปรปรวนของตัวเองอาจทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดได้ง่าย สุขภาพระวังเรื่องความเครียดสะสมที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและอาการปวดท้องหรือโรคกระเพาะ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ภาพรวม เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือออกเดินทางท่องเที่ยวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคต การงาน มีโอกาสในการขยายธุรกิจหรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจและสร้างรายได้ที่ดีการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติหรือคนที่มีความรู้ความสามารถจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ การเงิน รายได้เข้ามาจากหลายช่องทางอาจมีรายได้พิเศษจากงานอดิเรกหรือธุรกิจส่วนตัว ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางท่องเที่ยวหรือจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คนมีคู่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความเข้าใจและสนับสนุนกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายและใจแข็งแรงดี มีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ภาพรวม คุณอาจรู้สึกว่าต้องแบกรับภาระหลายอย่างไว้คนเดียวทั้งเรื่องงาน และเรื่องส่วนตัวทำให้รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ได้ง่าย การงาน งานที่ทำอยู่มีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาการทำงาน อาจไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ต้องใช้ความอดทน และความพยายามอย่างมากจึงจะประสบความสำเร็จ การเงิน ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเพื่อการซ่อมแซม หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เงินทองไม่ค่อยคล่องมือ ความรัก คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใช่ในเร็วๆนี้ คนมีคู่ควรหาเวลาพูดคุย และทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีความเหนื่อยในเรื่องของตัวเอง สุขภาพ ระวังเรื่องความเครียดสะสมและอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ภาพรวม เป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน การงาน มีโอกาสได้งานใหม่ที่ท้าทายความสามารถ หรือได้รับโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก การทำงานกับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างราบรื่นดี การเงิน มีรายได้เข้ามาหลายทางแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ทำให้เงินเก็บไม่ค่อยเหลือเท่าไรนัก ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นคน มีคู่ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันมากขึ้น และความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอีกขั้น สุขภาพ ระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอจากการคิดเรื่องต่างๆมากเกินไป สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ภาพรวม เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และทำตามความฝันที่อยากทำให้สำเร็จ การงาน มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถในด้านที่ถนัดและมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ที่อยากทำมานานการทำงานร่วมกับคนอื่นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี การเงิน รายได้ยังคงดีอยู่ แต่ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวเช่นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการซื้อของที่อยากได้ ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันคน มีคู่ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจและสนับสนุนกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพจิตดีขึ้น มีความสุขกับการใช้ชีวิตและไม่เครียดเหมือนที่ผ่านมา สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร